สวัสดีเจ้า เมนูตามฤดูกาลมาแล้วนะเจ้า ช่วงนี้เป๋นฤดูกาลไข่มดแดงนะเจ้า ฤดูกาลไข่แมงมันจบไปแล้วนะเจ้า เพราะแมงมันนี้ถ้าเข้ามีนาไปแล้วก็จะเป๋นแม่เพ้อหรือแม่เป้งแล้วนะเจ้า อ่า ก็จะเจออีกทีประมาณพฤษภาเนาะ รอแม่เป้งเปิ้นบินออกมา อันนั้นเฮาก็เป๋นฤดูกาลจับแม่แมงมันกั๋นนะเจ้า ช่วงนี้เป๋นฤดูกาลไข่มดแดงนะเจ้า ไข่มดแดงเต้งแล้วเนาะ ช่วงมกรากุมภานี่ยังเป๋นแยบนะเจ้า พอเข้ามีนาแล้วนะ ไข่เริ่มเต้ง เริ่มบางรังก็จะเป๋นแม่เป้งแล้วนะเจ้า แต่ก็มันจะห่างกั๋นประมาณช่วงนึ่งประมาณสักสองเดือนกว่าๆ เนาะ ระหว่างแมงมันกับไข่มดแดงนะเจ้า อันนี้ก็ไข่มดแดงเต้งดีขนาดนะเจ้า อันซื้อมาจากตลาดนะเจ้า เมนูวันนี้เฮาจะแก๋งไข่มดแดงใส่ไข่ไก่เนาะ ใส่ต้นหอมเนาะ ส่วนไอ้แก๋งใส่ผักหวานไว้เมนูต่อไปนะเจ้า ทำทีละเมนูนะเจ้า ไข่เต้งดีขนาดนะเจ้า จะเป๋นเพ้อก็มีเนาะ ไปดูเครื่องแก๋งนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยหอมบั่วหอมแดงหั่นซอยใส่ลงไปเลยเนาะ พริกแห้งนะเจ้า กะปิใส่ลงไปเลยเนาะ ผงนัวเล็กน้อยนะเจ้า ชูรสนิดหน่อยนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะไปหั่นต้นหอม หั่นหัวหอมนะเจ้า หัวหอมมาหั่นมาซอยนะเจ้า เรียบร้อยก็ไปหั่นส่วนต้นเนาะ ผักชีนะเจ้า หั่นเตรียมไว้ก่อนเลยนะเจ้า เฮาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ มะเขือส้มนะเจ้า มาหั่นบางๆ เนาะ แก๋งไข่มดส้มนี่จะส้มอ่อมหล่อมนำนะเจ้า อ่า ใส่รวมกับไข่มดแดงเนาะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะเจ้า ไปหน้าเตาเนาะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะเจ้า น้ำฮ้อนสักหน้อยนึ่งก็ตักเครื่องแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า ล้างเครื่องแก๋งในครกเทใส่ลงไปเลยนะเจ้า อ่า น้ำฮ้อนน้ำเดือดแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปสักสองฟองนะเจ้า แก๋งแมงมัน แก๋งไข่มดนี่ใส่ไข่ลำนะเจ้า แต่ต้องใส่ต๋อนน้ำฮ้อนๆ นะเจ้า เพราะว่าน้ำเย็นนะมันจะคาวเนาะ อ่า มาตีไข่ให้แตกนะเจ้า น้ำจะได้เข้มข้นนะเจ้า แก๋งเฉพาะไข่มดส้มหรือไข่แมงมันเนี่ย น้ำมันจะใสเจียวแววนะเจ้า แล้วแต่ใผมักใผชอบเนาะ อันนี้สูตรของแม่นะเจ้า อ่า ใส่ไข่มดกับไอ้บะเขือส้มลงไปนะเจ้า อ่า วิธีแก๋งไข่มดหื้อสุกก็บ่ยากนะเจ้า อ่า ไข่มดสุกแล้วมันจะฟูนะเจ้า สีขาวนวลๆ นะเจ้า น้ำเดือดบัดเลิดบัดเลิด แล้วกำเดียวก็สุกนะเจ้า เฮามาชิมรสชิมชาติให้ก่อนนะเจ้า จางหยังก็ใส่ลงไปเนาะ ถ้าบ่จางหยังก็กำเดียวก็ใส่หัวหอมนะเจ้า ใส่ต้นหอม ใส่ผักชีนะเจ้า อันนี้ใส่หัวหอมลงไปก่อนนะเจ้า ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แก๋งไข่มดแดงง่ายๆ นะเจ้า เมนูต๋ามฤดูกาลเนาะ สูตรแต่ละบ้านแต่ละจองก็บ่เหมือนกั๋นนะเจ้า อันนี้เป๋นสูตรของแม่นะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ สดฮ้อนๆ นี่ลำขนาดนะเจ้า แก๋งไข่มดแดงใส่ไข่ไก่ใส่ต้นหอมเจ้า